สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไป ขึ้นไปดูอำเภอ Bác Yến นะครับ เป็นอำเภอหนึ่งที่มี ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับแล้วก็มีทิวทัศน์ใบหมอกแต่ว่าวันนี้มันช่วงสายแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจว่า จะมีหมอกไหม นะครับแต่ว่าที่นั่นนั้นเป็นที่ที่หนึ่งที่คนมักจะไปชมวิวกันนะครับบนนั้น ก็จะมีทั้งคนไทยนะฮะคนเจ้าและคนเย้านะครับแล้วก็ คนแมวนะครับขึ้นไปบนรถเดี๋ยวไปดูกันครับนี่เป็นทางเข้านะฮะ ถ้าตรงไปเลยนั้นเป็น ประมาณสัก40กว่ากิโลเมตรก็จะเป็น ตัวจังหวัดเซินลานะครับแต่ไม่ใช่เมืองลานะฮะเมืองลานั่นออกไปอีก40กิโล ส่วนไปด้านนี้นะครับอันนี้เป็น อำเภอ Yếnโจวหรือว่าเมืองวาดนะครับก็สัก10กว่ากิโลเมตรนะครับ นี่ผมย่อย Bác Yến 50กิโลเมตร ทางไปนี้นะฮะจะผ่าน เขาเรียกว่า ภูเขากาดนะครับ แล้วก็มีสระบัวนะฮะ ไปอีกนี่สัก ถึงบ้าน แก้วบ่อครับ แก้วบ่อก็เข้าไปสัก10กว่ากิโลเมตรเห็นคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าที่นั่นนั้นเป็นที่ที่เคยตั้งนะครับเป็นศาลคุ้มครองบ้านเมืองนะฮะหรือว่าศาลหลักเมืองของคนเมืองวาดนะครับ เห็นว่า จะมีการรื้อฟื้นเพื่อทำแต่ว่าวันนี้นั้น แอดมินคงไม่ได้ไปนะฮะ ว่าจะลองไป Bác Yến เลยว่ามีวิวทิวทัศน์อะไรบ้างครับให้ท่านผู้ชมได้มาชม แล้วก็ได้เห็นนะครับ การเดินทางก็ใช้มอไซค์ครับสบายๆครับ ถ้าเจอทิวทัศน์ตรงไหนสวยๆก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ อันนี้เขตนี้ไม่ใช่เมืองวาดแล้วนะครับเป็น เขตอำเภอ ไมเซินนะครับหรือว่าเมืองมุครับก็เป็นเขตเชื่อมต่อกันนะฮะ เนี่ยครับ ผ่านเขตอำเภอ ไมเซินนะครับหรือเมืองม่วงมานะครับก็เป็น Bác Yến นะครับ <laughs> ภูเขานั้น นึกถึงจังหวัด เชียงใหม่นะครับอำเภอแม่แจ่มนะนึกถึงอำเภอแม่แจ่มที่ เคยผ่านไปแล้วทำข้าวโพดนะ มีไร่ข้าวโพดที่ไหนนี่ <laughs> ป่านี่จะเตียนหมดเลยครับที่นี่ก็ประมาณนั้นนะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นต้นข้าวโพดนะฮะ มองไปแล้ว แทบไม่มีป่าไม้ให้เห็นเลยครับ ก็อย่างว่านะครับ ได้ผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเป็นอาหารสัตว์ ก็สูญเสียป่าไปเยอะเหมือนกันนะ วิวภูเขาสูงตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ บริเวณที่ ลุงเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นทาง ขึ้นไป หนองบัวนะครับซึ่งเป็น สถานที่ที่เคยเป็น หลักบ้านหลักเมืองของคน ผู้ไทวาดนะครับหรือไทดำเมืองวาด อำเภอนี้นั้น การพูดออกเสียงภาษาไทยนั้นภาษาไทยในกลุ่มไทยไตนั้นออก เป็น แตกต่างไปจากอำเภออื่นนะฮะจากเมืองอื่นด้วยครับมีเพียงอำเภอเดียว พานข้าวเนี่ยเขาก็เรียกว่าที่อื่นเขาเรียกปานทางนี้ก็เรียกทานนะฮะ ทางนี่เขาก็เรียกทาง ที่อื่นเรียกทางนะครับ ก็ออกเสียงได้ เหมือนกับทางไทยนะ แล้วก็ท่านผู้ชมครับดูนะครับอำเภอ Bác Yến <laughs> มัน สูงมากเลยครับภูเขาแล้วก็ นี่ขนาดไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับก็ ยัง เย็นจะเยือกเลย <laughs> โอ้โห ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ทางลง ชันถึงขนาดว่าใช้เกียร์สองแล้วยังต้องเบรกนะครับ <laughs> แต่คนที่นี่ก็คงชินนะที่ขับรถเร็วอยู่ ก็อยากจะจอดรถถ่ายภาพนะครับแต่ว่า ทางมันชันเหลือเกิน โอเค บางท่านอาจจะบอกว่าผมแอดมินใช้เวลากับการมีแต่ขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย ในเวียดนามนั้นก็จะจริงนะฮะเพราะว่าโอกาสที่เรา เดินทางนั้น มันใช้เวลาเยอะฮะโอกาสจะไปเจอผู้คนหรือพูดคุยนานๆก็ยากหน่อยนะครับแล้วสถานที่ท่องเที่ยวนั้นถึงแม้จะระยะทาง50 กิโลอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถนนนั้นมันไม่เอื้อให้เราได้ทำเวลาได้นะครับ ก็เลยอยากเอาบรรยากาศว่าท่านใดที่อยากจะเดินทาง แบบแอดมินนะครับ ก็สามารถที่จะ มา หารถเช่า มอเตอร์ไซค์ใน ในตัวเมืองนะครับแล้วก็ขับเที่ยวอย่างนี้ก็ดีนะฮะก็มี อย่างเซินลานี้ห่างจากสถานีรถ ขนส่งสายเหนือหรือว่าเบนแซบีดิงนะครับก็ประมาณจากนั้นมาก็ประมาณสัก300ประมาณ300กิโลเมตรนะครับ ถ้ารถก็อยู่สักประมาณ ไม่น่าจะเกิน500บาทนะครับ400กว่าบาทรถนอน ส่วนใหญ่นั้นเป็นรถนอนนะฮะ ก็การเดินทางนั้นไม่ควรจะเดินทางกลางคืนนะครับถ้าเป็นรถประจำทาง เพราะว่าบางทีข้าวของของท่านอาจจะสูญหายได้ง่ายนะครับเพราะว่าพี่น้องที่นี่ก็ยัง พูดภาษาอังกฤษนั้นมีน้อยนะฮะ จะลำบากแต่ถ้ามาถึงนครเซินลาแล้วก็ ท่านที่พูดภาษาอีสานภาษา ไทย แบบทางเหนือทาง หรือผู้ไทยอย่างเงี้ยก็จะสะดวกนะครับถ้าพอจะสื่อสารกันได้เลย ก็สามารถที่จะ พูดคุยเป็นภาษาแบบบ้านเรานะครับแต่ว่าให้พยายาม ไม่ใช้ภาษาบาลีสันสกฤตนะครับเพราะว่า ทางนี้เขาไม่มีภาษาแบบนั้นเป็นพื้นฐานก็จะทำให้ฟังยากนะครับ แต่ถ้ามีความรู้ภาษาเวียดนามเหนือ สักเล็กน้อยก็จะยิ่งสะดวกนะครับเพราะว่าพี่น้องทางนี้ก็ยังติด ภาษาพูดที่เป็นภาษาเวียดนามเหนืออยู่บางคำปนกันนะ แต่ก็รับรองว่าท่านเดินทางได้สบายครับมาที่นี่ ข้อดีของการเที่ยวในแถบนี้ก็ ท่านจะได้อยู่กับธรรมชาตินะครับแล้วก็ชาวบ้านที่มีความเป็นมิตรนะครับความเอื้ออาทรต่อกันนะยิ่งเป็นคนไทยแล้ว ก็เหมือนเป็นญาติพี่น้องเลยฮะท่านอาจจะถูกเชิญไปบ้านนั้นบ้านนี้ได้เยอะนะหรืออยากไปไหนเขาก็จะเชิญไป ก็จะง่ายหน่อยครับ ส่วนค่าครองชีพนั้นไม่ถูกนะครับท่านผู้ชม ผ่านโควิดมาเนี่ยถือว่าที่นี่ค่าครองชีพสูงมากครับถ้าเทียบกับสัก ก่อนโควิดนะฮะ แล้วก็ก่อนโควิดนั้น รถยนต์มือสองนั้นแทบไม่มีนะแทบไม่นำเข้ามานะครับแต่ตอนนี้นั้นเยอะมากๆเลยครับ ก็ทำให้การเดินทางก็อาจจะ มีรถราที่วิ่งแล้ว อันตรายอยู่นะครับโดยเฉพาะรถยนต์นี้ แย่งกันไปแข่งกันไปอย่างเงี้ยเพราะว่า มันเป็นธรรมดานะถนนแคบทุกคนก็รีบเร่งก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ท่านผู้ชม สูงมากนะ นี่แอดมินก็ยังไม่รู้ว่าจะ ไป Bác Yến เนี่ย ไปดูที่ไหนนะฮะแต่ก็ เห็นรีวิวของภาษาเวียดนามว่าเป็นมีทะเลหมอกบ้างอะไรเนี่ยมี จุดชมวิวบ้างก็อยากมาดูฮะ ลงมาทางภูเขาแล้วครับเย็นสบายเหมือนเดิม อันนี้มาถึงผมยังไม่เห็นชื่อหมู่บ้านนะครับ ก็ เห็นห้องน้ำแล้วก็แปลกดีครับ น่าจะเป็นห้องน้ำจริงๆเลยนี่ที่มาของชื่อห้องน้ำ ก็ดูน่ารักดีนะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลเมืองขวานะครับ ก็ น่าจะขึ้นกับอำเภอ Bác Yến นะครับ เอ็มเอ้ยคันบอล อันนี้นั่นมาสั่งนอ ฮะ
ไปซิ
ไปซิม ฟังไทยเขาบอก
เออความไทยค่ะ
อ๋อ อันนี้อยู่เฮียนเลยเหรอ เฮียนซังอันนี้
เป็น Bác Yến
ฮะ
Bác Yến
Bác Yến
ปากว่าฟ้าเมืองว่าเหียน Bác Yến เจ้าเอ้ย
เมืองขวา อ๋อ เดา เอยไทยล้าน กระเป๋าไทยละบอคนไทยเนาะ ไทยซ้ำเดียวละบอ <laughs>
เรียกว่าช่วย
กล้วย
ได้ละกว่าช่วย
อันนี้กล้วย
เออนี่แหละมากล้วย
มากล้วย
เออความไทยค่ะละมากล้วย
ความแก้วแล้วว่าอันช่วย
ช่วย
<laughs> ช่วย ความแก้วแล้วเอาความผู้ม้อยมาบ่
เออเอาแก้วเอาความผมมาช่วย
<laughs> อันช่วยกินกล้วย เอาเรามากินกล้วยเนาะสเราอันช่วย
ช่วย
อันนี้นอไล่นอ
นอไล่อันยางนั้นหรอนอสร้างร้านไส้
เอาเลยอันนี้นอสร้าง
นอไล่
อันนี้นอสร้าง
นั่นหรอนอสร้าง
อันนี้ผัก
อันนั้นหอมซี่เจ้า
ผักซี่
เจ้าที่ล่า
อ๋อผักซีหอม ศิลาเนาะ โอ้เมาคือเดียวนะบัดนี้ เนาะ แปะเดียวเนาะ
แม่เดียวเหรอ
อันนี้เดสามะแนวนี้เนี่ย
อันนั้นบักปีกล้วย
มาปีกล้วย สำเนียงผมอาจจะออกสระเออเยอะไปหน่อย <laughs> อันนี้ได้มากมากสังนี่
อันนี้มากล้วยปลา
มากล้วยป้า แก้นมัน
แก้นมันอีแก้นมันอีมักดิบมันอีมัก
เอาไปเฮ็ดเถอะเอาไปเฮ็ดสั่งนี่
แซ่เหล่า
โอแซ่เรา
แซ่เหล่าและหล่อบีทวก ร้านไส้อะ เป็นยา
เป็นยา ดีมันเดาะ มาแม้นกินถ้าตับเป็นเบ่งบ่
เป็นยาตับเด้
ฮะ
เป็นยาตับเด้
ยาตับบ่ อันนี้สะคือเนาะอันนี้นะอยากได้อันนี้
อันนั้นมาเอื้อดอกอันน่ะ
มาเพชรละบ่มาเอื้อนความแก้ว
มักเพชร อีแล้วอีช่อยบ่าย
เอา เออ อันนี้เดซัน
หัดเตี้ยว
มาเตียว อ๋อพริกไทยนะครับมาเตียวนี่เขาคงไม่มีภาษาเพราะว่า
หักเตี้ยนี่ข้อความผูกแก้วเราสื่อความไทยเฮา
แม่น
ความเฮามี
ที่ความไทยเฮามีซื่อเออ
ความเฮาบ่มี ตั้งพูดแล้วว่า
เฮาเฮ็ดกับแก้ว
มาเพชรไทย <laughs> พริกไทย
อีอ๋อ มาเพชรอ่ะ อีดอกก็มาเพชร
เขาเพชรแท้
เอออันนั้นเราก็ว่ามันเผ็ดเด้
อันเขาเพชร
อันนั้นละหอม
อันดับ
หอมจังนะ
เต้า
มักถั่วแกงขิงเช่า
อันนี้นี่
เช่า
คิงเซอร์อ๋อ ทางนี้ถ้า
แก้วสลอก
จอจานที่ออกซอโซ่นะครับคิงเซอร์เราเป็นคิงเซอร์
แก้วสลอกปูสาความไทยหลอกทิ้งไส้
เออ ร้านเอานี้นะ กินได้เนาะ จะเอามาเพชรนี้
กินได้แท้
เอามาเพชร
อันนี้หลอซิบอันหลอซาว
มาแค่นบ่นี่
เอออันมาแคน
จะพูดความไทย
เบสาวไทย
เออ เอาหลานก็เป็น Phutai เด้
ไทยล้าน
นี่
Phutai อยู่ไทยหลานเด้เอ็ม
เขาฟังหนังกวงฟิล์มนั้นแม่สาวบ้าวนั้นเขาฟังได้ก็ได้
ยังหูว่าไทยแอบมาเนาะ ดอยดอยจ๋าเจนเจ๊ไปอินยูริกับร้าน
เออ เท่าเลย
บาเมือย
บาเมยห่านเบาเกลียวแล้ว <laughs> อัน10อันนี้สาว30,000
30,000
ว่าเวลาไม่เอาดอก ไม่เอา
เออเอ็มสอนเนอะเจนนะ ไปเฮ็ดกินใหม่มันไอ้เนอะ
นี่คนดีอีล่ะ บาโลเงินดอลูไหนนี่
เอาเลย
ทางตู้ยี่เตี้ยนดันดา
<laughs> ตุย
ทางของไปยูริอันไหนบาโลนั้นขอเงินล้าน
ไปไกวฟิล์มนี่น่ะ
ร้านไม่เคยมาเด้
เออ
เออมาเมื่อมาจาม Moung vat นี่เนาะ
อืมแม่นแล้วมาจ้ามึงว่า
เมื่อยามคนเฒ่าเมืองวาดแล้วอัน
มาเด้ออยู่ในบ่า
เท้าองค์เสือ คนห่อเรื่อง
มาจ้ามเพิ่นเขาเสื้ออ๋อ
เออ เออ
อ๋อ
ลุงเสือละว่าเหอหืนมานี้องค์นั้นว่าหืนมาละ ฮอดบ้านบ้านเลยบ้านแก้ว แก้วสังเกาะ
เกี่ยวอันนั้นก็ฮอดงาบ้าก็
แก้วแก้วบ้าบ่แก้วสั่งลืมเสียมุม บ้านอันนั้นล่ะมีทางขึ้นไปก่อบัวเอ้ยหนองบัว
เออ
เออแม่นแล้ว
ฮอดแก้วบอฮอดแก้วบอ
แก้วบอแก้วบอ
เออแก้วบ่อแก้วบ่อ
กับผู้แซมจะนี่อันน่ะ
มาฮอดแก้วบอหรอก
ขึ้นเป็นเบื้องเลยเบื้องซ้ายบ่
เออแล้วเรามีทางไปหนองบัวกว่า
เออหลันจะไปหันละกายมา
อันหรอ เฮ็ดสานาอันสาหัวย่าน
โอ้ไป13ไก่13ปองเนาะ
อืมอืมแม่นแล้ว
ที่สามใกล้จังฮอดหรอ
เออหนองบัวมันมาเป็น
เออ ไป 13 ใกล้จังฮอดหนองบัว
เออ
ลูกหนังแก้วบอไปน่ะ
แล้วจะไปทุกเม็ดสิบวันนี้น่ะไปตาช่วยเด้อ
อืม
อ๋อเฮาขึ้นไปนั่นหนองบัวเนาะ เพิ่นเว้าแต่มื้อเช้าละผีบ้านผีเมืองอยู่หั่นเนาะ
เออ
แม่นแล้ว
ผีบ้านผีเมืองไทวาดเฮานะ
เออไทยบ้าน
อันนี้ยังเป็นไทวาดอยู่บ่
เออ
เออ Thai vat แล้วซ้อมหล่อขับปีใบจีนนั่นหล่ออันนาหมุดติ่งเสา แตกเอาหางมาทางนี้แคนจ้านเจ๊หล่อแตกหางมาทาง
ใบจิน
Bác Yến
ปี 79
ปี79 ปี 79 จังแตก
เออเว้าไทยดอก
Yến châu มา
โอ้ย
ฮู้เว้าไทย
เออน้อยเตียงเวียดแหง่งๆมันเนาะ
<laughs> ปี79หล่อแตกหนัง Yến châu มาสาเฮาน่ะ
เออ
แตกหนัง Yến châu ไปทาง
และเซอนั้นน้องบัวเขามีผีแท้แต่หึง
บักเอียน
เออ
มาลานจังฮู้ไอ้จี
มีผีบ้านผีเมืองเฮาอยู่หัน
ที่บ้านที่เมืองแท้กว่า
เขาจังบ้าและลานนี่เจ้าอยู่ก็ได้หรอบ้าฮู้บ่อนนั้นมีผีบาทผี
เออ
โอ้เสา
เมือง
ภูเขาก้าน
ซีเตอร์เม็ด
ภูเขาก้านแม่นบ่
เออภูเขากลาง
แม่นแล้ว
เออ
ภูเขาการ ภูเขาการและกระจ้อมแท้ๆเหรอเหียกผู้ควายไห่เจนมาจังมือฮอดน้องทอง หลานให้มือฮอดน้องทองกะว่า
เฮ
เออ น้องบัวเหรออยู่ต่างนี้เราน้องทองนั้นอยู่กับจิตจอมมัน
เป็นเด้อหนองทองนะ
น้องทองนั้นอยู่กับจิตจอมนับล่ำลงอันหลอไป Yến châu
เออยังมีบ่อน้ำหัน
อืม
อ๋อ
เซอนั้นชาวบ้านน้ำทุ่มน้ำเงือบหรอยังทอดจอมกุ๊บ ว่า
อืม
เสียง
ผู้สูงมีน้ำทั้งปีเนาะ
เลยชาวบ้านทอดดวงกุ๊บเราบอกว่า
เสาเซียนแต่
แต่เช้าแต่หึง
เซียนแต่เหิงอันเซอร์อันเสาแลกเสื้อโคนแลกเสื้อก็ไม้ของเมืองลุ่มนั่นหรอ
อ๋อ
น้ำถูกเม็ด โลของฟ้านี่แหละ ยังทอดจอมกุ๊บอันปอมปูอันกาจอมจี๊ดเขาการนั่นดอกกาจอมจอยผู้เขาการนั่นดอกหรอยังทอดดวงกุ๊บดอก
อ๋อ
ชาวบ้านยังทอดดวงกุ๊บเรา
เออเล่มคนนั้นหรอเสาใบเหมยโยงเหมยโกเมียนั้นหรอง่อยอยู่กาจอมนั้นและน้ำโลกนั้นหรอคอยมาจากเมือง กันตุ่มสายสูงน้อยหอดตูรักนี้
เป็นเลิกก็แต่เมืองคนแต่เจ้าน้ำมันมา
เออเสาเซียนไทยเมื่อไรดอหมดไอ้เท่าไอ้ปูเซียนไทยมันได้ดออันน่ะ
อ๋อ
เซียนแต่เมื่อ
แต่มือหึง
แต่เมื่อเหิงแต่
แต่เมืองฟ้าเมืองแทน
เฮาเฮมีกระไรอุยา
ยังต่อกัน
อืม แต่เมืองฟ้าเมืองแผนต่อการแม่แล้วเธอนะ
อื ม
เอากล้วยไปกินเลยแม่ร้านเอากล้วยไอ้แม่
โอ้หลาน
ไปกินกลางๆไอ้แม่
กิน หลานละเต้ามาดอเต้ามาจังกิน
เอาไปทมไปทมกินไป
ไปแล้วไป หนานี่จิไปกระไรเลย
ไปฮอด Bác Yến นี่แหละ ไปล้ำ
คืน เมื่อตาซั่วกะ
ไปเบิ่งภูแล้วก็เต้ามาเมอ
เออ
นี่ล่ะ
คืนตาซั่วเมื่อเบิ่งโรยเมยเนอะ
ไปตาซัวเสียก่อนจังมา
บ่
เมื่อเบิ่งโรยเมยตาซั่วเนอะ
โดยอัน
ตาส่วนนี่งามบ่
เมื่อตาซัวเนอะ
ฉันสันบ่
เบิ่งมาโรยเมยตาซั่วสาตาซั่วกูเห็น Bác Yến เน่
เมื่อตาซัว เจ้ ยจับเลิศนั่นนี่
เออเจอ
พาจับลิ้นนั่นนี่เมื่อตาซัวแล้วเราเมื่อซื้อเอาเตาแมวนั้น
อืม
เนอะ
เอามาเต้าแมวมาดองเรา
มารองเล่า
Sáu khai nằng Bác Yến có y đào táo mèo nó là
อ๋อ
มึงไม่อินตาชั่วนะแม่แก้จิดามึงเขา
Bác Yến นี่แต่เช้าเราเป็นเมืองวาดอยู่บ่
Bác Yến นี่แต่เช้าเราเป็นติ่งเงือโล
เงียโลอ๋อเมืองล่อ
ค่าน้ำใบตามต่อไปเราเป็นติ่งเงือโลเหียน Bác Yến น่ะ
อ่า
เลย ปี
เมืองเติร์กได้อยู่ทางเลอ
เขาไปทางนี้
เมืองเติร์กเขาไปอีกกว่าใกล้ Bác Yến นี้ไปเหรอฮอดเมืองเติร์กกว่า
อ่า อ๋อเมืองเติร์กจะเป็นเมืองล่อ
เมืองเติร์กจังเอาไปเมืองลอเมืองเติร์กเราไป
เอียนบาย เนาะ
ทางนี้ไป
อืม
ทางเมืองเติร์กทางนี้เหรอทางนี้เหรอเอียนบายเหรอเฮาเรียกเมืองล่อนั่นน่ะผู้หลอดไตใจผู้หลอดไตฝ่ายลุกดีใน
อ๋อ อ๋อ อืม อันผู้หลานกายมานี่มันผู้เนี่ยผู้สั่ง
ผู้แซน
ผู้แซน
ผู้แสน
ผู้แซน แก้วเสาเฮียกเหรอเฮียกอันนาแก้วบอนั่นน่ะ
อ๋อ
ฝั่งไทยเขาเหรอเฮียกผู้แซน
อ๋อ
บ้านกล้วยอยู่กับจอมผู้ลงมานั้นเขาเฮียกบ้านแซน
ผู้แสนว่ามันมีกอบัวแล้วว่าแก้วแล้วว่า บอกแก้ว
แก้วบอ
แก้วบอ อ๋อเฮาแล้วว่าผู้แสน ห่วย
กระจอมนะกระจอมเต่านะมันบ่มีน้ำมากระพื้นหรอกนะ
มีแม่นตะเก้าเขา มีแม่นตะเก้าเขาว่าอยู่นี่ไทยเมืองแสนบ่สัน
บันเขาซื้อบันแซนเจ๊เหล่าบานกระตินผู้นั้น
อ๋อ
แล้วมาจังฮอดบันคู
บานกระตินผู้เหล่าบันแซนเหล่าลงมาฮอดตายนี้เหล่าบันพุกเจนเหล่าจังอินนั่นเหล่าบันขวา
บ้านเฮานี้เราบ้านขวา
เฮานี้เหล่าบานค่าลำเห็นนี้มา
อ่า อ่า
อี
ซ้ำเข้าไปบ้านกระต่ายนี้
อันนี้เอเลอร์จังเว้า อัน โตบ่คือความทั้งอื่นเว้าผู้ไทยทั้งอื่นว่าผู้ไทย
ไทยเม็ด
อ๋อ บ่ อัน เอ็มเว้าว่า คันเฮาไปทางแทงโฟเซินลานี่
ทางนั้น
เซาแค้ว่าเซาผู้ใต้
เขาบ้าเราสาวเราเบ้าเลอเลอเฮาหนังหนีมา
เฮาเราว่าเป็นผู้ไทยคือเว้าอย่างนั้นผู้ไทยดำ
เฮาหล่อมไทยเบ้าแข็งสาวหล่อมไทยเบ้าอวัน
อ๋อเว้าแบบ
นั่นสาวหล่อเบ้าเสียงอวันไทยเฮานี้หล่อเบ้าเสียงแข็ง
เออ เซาเราว่าเซาใต้ได้ทางนั้นผู้ใต้ดำอะเนาะ
ผู้เราเขาว่าผู้ไทยด้ามเจน
เฮานี้จังบ้านไทยดำน่ะ
มีอันมีคอร์ผมคืนนี้หล่อเฮียไทยด้ามเมตรดาวะ
อ่า อ่า
dân tộc Thái đen hết búi tóc lên đầu này là dân tộc Thái đen
อ่า อ่า
chỉ có người không búi tóc mới là Thái trắng.
อ่า ไทยดอนแล้วว่าไทยจัง
Ừ.
อืม ไทยเลอสั่น ไทยเลอสั่นเอ็มว่า
Ôi,
ไทยเลอสั่นไทยจังก็ไทยลำนี่
Thái trắng nó là sáu sáu bò anh à búi tóc ước thế
บ่ทั้งเลอผู้เลอสั่น
มีหลายหลายดอเสา
<laughs>
มัน
สั้นนี่หมายถึงสวยนะครับ
ไม่คนมาจนโต๊ะเขาบ้าหล่อเยี่ยงอันจิแตกมาทางฮอทางห้างหล่อมีหลายมีหลายจ่องห่อเฮง
คำว่ายันโต๊ะก็หมายถึงชนเผ่านะฮะ อืม เฮ็ดเลอเบาทางนั้นไทยจังไทยจังทางนี้ไทยดำ
อืม
บัดนั้นบัดคือมี
ทางเอ็นเจ้า
อันสิงล่อคือกันสัน
ทาง Yến châu นั้นเขานาไทยแดนเมตรหรอทางเมืองล่อนี้เขาไม่ดีกับไทยจังไทยแดน
ไทดำไทดอน เออ
ไทยแดนที่เงยหน้าบุ้ยต้องเงือกในละไทยแดน
เออเออเออ
เงยหน้าคงบุ้ยต้องเงือกหรอไทยจังเสาเฮียกน่ะ
เออ ครับ ก็คุณยายแกพยายามอธิบายผมฟังว่าความแตกต่างระหว่างไทยดอนกับไทยกระดำนะครับถ้าจะกวนแกเฉย เออ อันลืมเสมม <laughs> เพราะละถามเพลินแล้วลืมเสมม ไทยดำไทยดอน อันเอ็มบ้าละสิ่งเลย สิ่งสัง
หมดเอ็มบ้านนี้เหรอสิงลือ
สิ่งหรือ
เออ
อันนั้นเด้
อันนี้อ่านสิงลือเม็ดแม่นี้จังห่อทองแม่นี้น่ะแม่นี้
อ๋อ ห่อสังเกาะสิ่งเนี่ย
แม่นี้นี่ไทเหนือมาเป็นพาอื้อมาหล่อห่อทอง
อ๋อสิ่งว่างบอก
ต้อง
ตองสิ่งตอง
เออ
โอ้มันเคยยินในสิ่งนี่ ไทเลอร์นะน่ะ เออ
ไทยเซนล่าthành phố anh à.
อ๋อลันบ่เคยยิน
Hay thành
อ๋อ
phố Sơn La อยู่กับเซนล่า
ห่อตอง อืม เอาละหลานละย้อนเนอะหลานขึ้นไปอีไก่บ่ไปนี่นะ
ร้านจิไปฮอดที่เจิน Bác Yến กว่า
บ่จะไปอินบนว่ามัน เริ่มมันสั่นนะ
โอ้บอนดาซาหลบไปนี้หลายบวันแห้ง
ไปตัดทั่วเด้อ
บ่
บอนจ้ำก็มีบอนดักก็มีบอนจ้ำหรอ
อ๋อ ฮอดฮอดฮอด
ไปตาส่วนนี้ยังบนเมยเกยเนาะพึ่งเนาะ
ฮอดที่เจินบักเดียน Bác Yến นี่อัน
Thị trấn thì 25 cây thôi đến.
เออแมนแมนแมน
เกินแล้วไป Bác Yến
Bác Yến น่ะเศร้า
Từ
ไก่
đây đến Tà Xùa 40 cây.
ไป ร้านไปอีหนังเก้าตะฟ้านั้นเก้าชงด้านั้น
อืม อืม
ไปเก้าชงด้านี่ หรอ
Đi cầu sông Đà còn 7 cây.
น้ำ แต้น้ำแท้
น้ำแช่
เออ
หนาเท่งไปอี
เออเออเออโอ้น้ำแต้มาทางนี้เนาะ
น้ำแต่เลยอันร้านทางนั้นมา
เออ
ไปอ่าน
มีขังเก้าเรือ ทวนอยู่กระต่ายนี่
โอ้
เก้าตะควานั่นน่ะ
เอ็มบ้าเอ็นเอ็นเอเต็นเลย ซื่อนะซื่อสั่ง
เห็นบ้านนี้หรอ
ราว
ดาวจริง
เออ
ความ Phutai หล่อร่าวความผูกแก้วหล่อห้ง
เอ็ม อ๋อดาวอยู่เส้นฟ้า
เออ
เออ เอ็มเด้
เอ็มนี้หล่อลูกอูด
อุด
และที่ตะลุ่นเจ็ด
ลุน
เอ็มนี้หล่ออูดออด
อุดออดอ๋อ เอ็มนั่นเด้
เอ็มนั้นหล่อเตียแพงร้ายเฮ็ดเอ็มแพงอันน่ะ
เอ็มแพงอ๋อแพงนี่คนหังนะ
เออคนห้างแท้กว่า
แต่ ผู้ ผัวหังจังมาเอาดองได้ว่าแพงดิ
แพงหลาย
แพงหลาย
หัวหั่นยังเอามันได้
เหมือน
มันแพงเสาแพงมัน
น้องสาวนี่เด้
น้องสาวนั่นล่ะชื่อแม่ฟิก
ถังฟิกน้ำดอกอันน่ะฟิกดึงน้ำดอก
อันเป็นความแก้วบ่
ตองที่ฟิก
อ๋อนั่นในซ้อนเนอะ น้อยนึง เต้ามาเมื่อเนอะ
เต้ามาจังแบ่เอฟมาเนอะ
เออ ลักตัวเสียมไปปัดตัวเสียมไม่ท้าหลานเนอะไปลักเสาเนอะอย่าไปซื้อมันจังหัง ลักกินเอา
ลักกินจังหัง
บอซอกบอซอก ก็น่ารักดีครับคุณป้าคุณยาย เขา พูดคุยกับเราด้วยความเมตตา เนาะ
มาอินมาเซลเอาแล้ว
เออ
ไข่น่ะไข่
ไข่
ไข่
ไข่หวยก็หนังน้ำหนังหวย
ไข่หนังหวยแน่
โอ้ไข่เอามาเด้อกิน
ไข่
เอามา
เออเอามา
ปิ้ง
มาปิ้งกิน
ปิ้งกิน
โอ้เดี๋ยว
ปิ้ง
จุบเองเอาไข่ก่อน
เออ สวย อยู่เอาไข่
ไข่หวย
ไข่หวย
หวยก้าไต่ดินไต่บักงั้นจีนี่
น้ำเซอร์จังมีเนาะไข่เนาะ
น้ำใสจังมี
โอ้อันนี้บอกน้ำใสบอก
นี่
น้ำใส
พยานนี่น้ำใสด่าเด้ง
ทางไทยเนอแล้วว่าน้ำเสือเนาะ ทางนี้ว่าน้ำใส
เฮาว่าน้ำใสใสจักจีนี่
เออออกเสียง
อยู่ก็ได้เจ๊
คือไทยลาน
อ๋ออยู่กับไทยลาน
คน Phutai ไทยลาน
จักหลายเนาะ มาอินยูริก่อน
เออมาอินมาจามอันไอ้น้องทางนี้
อ๋อมีไอ้น้องทางนี้เหรอ กับเมืองได้เดี๋ยวอุ้ย
ก็เมือง บ้านงัวเมืองวาดนี่ก็มี
ทางเมืองบ้านเนี่ย
บ้านงัวเมืองวาด
บ้าน เช่นจ้า
เชียงพันนี่
อ๋อนังสาเชียงพัน
สาเชียงพันแล้วก็
เมื่อฮอดน้องพี่ล่ะ
เออเมื่อนอนตาม
อันน่ะ
องค์เนาะองค์
ลุงยิ่งมีหลานยิ่งก็มาเฮือนผัวหนังเนื้อเนี่ยคือว่าลอยได้เลย
ฮะ
อันสามาเฮือนผัวคือว่ามาลอยได้เลยอันมึงมาด้ามนี่
โอ้ยามคนเฒ่าดอก
ยามคนเฒ่าคนแต่หึงเจนี่เนาะ
คนแต่เหิงเป็นยาเวียน
อ๋อยาเวียนหิ้วเลยอยู่นี่
ก็อยู่ที่เจินเมืองวาดนี่ก็มีดอกเสาก็เมื่อยามหลานทั้งพุ้น
จินยา
ก็มายามหลาน
เมื่อยามตะบางกกนั่นนะ แต่เจอนี่แหละมาจามกันก็
ปังเมืองด่าเนาะ
ก็ไทยมอกโจ้ถ้ามัน
มามีสูดินราย
เออ
เนาะ Dạ.
เนอะ ลานไปเด้อจังมาอีเหมอ
Ừ. Người đà làm sao á?
ไปละจ้า
Mưa kì kỳ mưa đi lên đây.
เมื่อสักครู่ก็ได้พูดคุยกับคนเฒ่าคนแก่ในตลาดเมืองขวานะครับ ซึ่งเป็นตำบลเล็กๆนะครับ อยู่ใกล้กับแม่น้ำดำนะครับ ทางที่จะข้ามไป Bác Yến หรือไปทาง ฝูเอียนเมืองเติร์กได้นะครับ อันนี้เป็นท่าน้ำนะครับ น่าจะเป็นเรือข้ามฟากขนสินค้านะครับ เพราะว่าบางอย่างนั้นมันมีน้ำหนักมาก อย่างเช่นข้าวของเยอะแยะเนี่ยครับ ก็จะอาศัยการขนทางเรืออยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปที่สัมภาษณ์นั้นมีบางช่วงบางตอนอาจจะแปลหรือทำซับไตเติลไม่หมดนะครับ เพราะว่า มันมีคำพูดซ้ำนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ สอบถามข้อมูลหรือ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็แอดมินจะตอบทุกคำถามนะครับ สำหรับคลิปนี้นั้นคงได้ล่ำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปนี้ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ